รีวิวนักเตะไทยคนแรกของช่องเนี่ยธีรศิลป์แดงดาครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่เล่นอีกความรู้สึกหนึ่งค่าพลังอีกความรู้สึกหนึ่งเลยนะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเออแล้วก็มาใน มาในบวกห้านะตัวนี้ครับบวกห้าแล้วก็ ไอ ดี นี้ก็ทางทีมงานเอามาให้ลองกันนะมีครบทุกตัวอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เดี๋ยวมาถึงคิวของตัวนั้นๆก็จะได้ไม่พลาดกันครับคลิปนี้ก็เปิดมาที่ธีรศิลป์แดงดากันก่อนนะต้องบอกว่าเป็นกองหน้านักเตะไม่ใช่กองหน้านักเตะไทยเป็นนักเตะไทยที่รูปร่างค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นครับ คือเอามาชนกับกองหลังอะไรอย่างเงี้ยของพวกฝรั่งฝรั่งฟันดงฟันไดอะไรอย่างเงี้ยพอจะเบียดได้นะสำหรับธีรศิลป์ครับแล้วก็ใครที่ดู stream วันแรกที่ผมเปิดได้อะผมก็เล่นธีรศิลป์บวกห้าเหมือนกันนะใน ไอ ดี ผมครับ ผมเล่นไป สักพักหนึ่งสัก สองสาม เกมมั้ง แล้วผมยังไม่ได้โฟกัสค่าพลังอะไรเป็นพิเศษเว้ยผมบอกว่าแม่งเร็วมากแม่งโคตรคล่องเลยว่ะ แล้วนี้พอผมเล่นเสร็จผมไปดูค่าพลังคล่องตัวมันเริ่มต้นนะบวกหนึ่ง เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเลยงงว่าเอ้ยทำไมมันเจ็ดสิบสี่แล้วทำไมมันคล่องอย่างวะ ผมเลยแอบสงสัยว่าทีมงานเขาแอบใส่อะไร <laughs> เขาแอบใส่อะไรโกงๆเข้าไปหรือเปล่าวะต้องบอกว่านักเตะไทยอ่ะค่าพลังเริ่มต้นอ่ะเปิดมาไม่ได้สูงมากนะถ้าจะสูงมากจะเป็นเหมือนพวกไอคอนอ่ะไอคอนที่แม่งแบบเป็นร้อยเลยอ่ะอะไรแบบนั้นครับอันนี้คือผมแอบคิดว่าเขาอาจจะทำมาเพื่อให้ เราใช้บวกห้าง่ายๆหรือเปล่าเพราะว่าตีบวกก็ไม่ได้ยากมากนะสำหรับจะบวกนักเตะไทยครับ stat เปิดมาก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีก็คือสามารถผมคิดว่าถ้าเกิดผ่านไปสัก ระยะเวลานึงอ่ะสักเดือนนึงอ่ะผมว่านักเตะไทยเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ stat มันเปิดมาไม่สูงครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็คงลดหลั่งกันไปตามกิจกรรมกิจกรรมที่ออกมาครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะที่ทุกคนน่าจะได้จับจองกันสำหรับนักเตะไทยครับจะได้มีติด ไอ ดี ไว้ห้าตัวไปเลยครับ ก็วันนี้มาถึงคิวของธีรศิลป์มาดูจังหวะต่างๆก่อนคือผมเล่นไปเนี่ยกะจะเล่นแบบ เอาไฮไลท์สักเล็กน้อยนะเล่นไปเล่นมามันค่อนข้างเพลินเหมือนกัน แล้วก็ พี่ธีรศิลป์แดงดาของเรายิงไกลโคตรดีเลย คือนักเตะ กองหน้าหรือตัวไหนก็แล้วแต่เวลาเรายิงไกลสัก สี่ห้า ครั้งอ่ะแล้วมันไม่เข้าแล้วมันรู้สึกว่าโอ้มึงยิงไปไหนอ่ะเราเริ่มจะรู้สึกว่าไม่ยิงแม่งแล้วไกลๆครับแต่ธีรศิลป์นี่ต้องบอกว่าหวังผลได้ดีเนี่ยคลิปนี้มียิงไกลสวยๆหลายลูกเลยครับยิงไกลนี่หวังผลได้ดีเลย แบบบางทีเบียดทรงเบียดเสาใบไม้ร่วงเออแล้วก็โหม่งดีด้วยครับ จังหวะนี้ก็โหม่งเข้าไปเออแล้วก็มันมีลูกแบบเนี้ยแบบเปิดมาเสาแรกเนี่ยคลิปเนี้ย เยอะด้วยนะ ผมจะบอกว่าไอคลิปเปิดเสาแรกเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ฟีฟ่าสี่มา แรกๆเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดครับจนถึงตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่เหรอวะ แล้วก็จะมีหลายจังหวะมากนะที่ผมตัดแบบเปิดเสาแรกมาให้ดูครับแล้วมันมี บางจังหวะที่แบบเปิดแล้วเปิดอีกอ่ะนึกออกปะพึกเปิดแล้วเปิดอีกอ่ะ ฝั่งตรงข้ามก็แบบรู้ทั้งรู้แต่แบบมันกันไม่ได้เหรอวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอเล่นขึ้นไปสักพักหนึ่งครับว่ามันจะมีวิธีการรับมือยังไงมาดูจังหวะต่างๆไฮไลท์ก่อน กองเต้วิลเลียนเออแล้วก็หาช่องโคตรดีเลยผมเล่นไปตอน stream วันนั้นที่ อ่าตำนานไทยมาวันแรกครับ มันวิ่งหาช่องแบบยังชอบเลยเลี้ยงลงเลี้ยงลายแล้วก็เวลา ตัวลุกตัวอื่นที่ไม่ใช่ธีรศิลป์ได้บอลน่ะตรงพื้นที่อันตรายอ่ะตั้งหน้าตั้งตาวิ่งแล้วนะสังเกตได้ครับเดี๋ยวนี้ธีรศิลป์รับบอลมาฝากไปก่อนครับกลับมาอีกทีนึง ล็อกหลบเข้ามาครับมันไม่คล่องจริงเหรอวะคือแบบความคล่องตัวมันบวกห้าประมาณแปดสิบนิดๆนะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเก้าสิบบวกเลยนะเว้ย แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันทื่ออะ เจ้านี้สวนกลับครับ หลบมาหลุดเดี่ยวแบบนี้นี่สำหรับผมนี่เป็นดาบสองคมมากเลยนะเว้ยคือแบบ ในหัวนะคิดว่ากูจะยิงท่าไหนดีวะถ้าเลี้ยงก็ยิงธรรมดา เล่นแรงอ่ะมันก็โอเคเลี้ยงไปยิงธรรมดาเราก็ได้ประตูครับแต่ว่าเวลาเราทำออกมาเป็นคลิปอะความรู้สึกมันจะแบบ มันต้องเท่ว่ะ แล้วจังหวะนี้หลอกล่อไปสอง หลอกล่อกลับมาทางเก่าอีกยังไปต่อดึงกลับมาอีกทางและยิงอัดเข้าไปเสาแรกครับแก้ตัวด้วยความที่ว่าทำเอ๋อไว้ครับทิ้งหลุดเดี่ยวว่าไปชิปออกไปไหนก็ไม่รู้ แล้ววันนี้เรียบร้อยไปทางด้านซ้ายส่งกลับมา เป็นภูลิสิตฝากมาพลิกจังหวะนี้ล้มไปหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง แล้วก็แปเข้าไป บางจังหวะที่จะเห็นว่าผมยิงธรรมดาธรรมดาก็เพราะว่าไอ้จังหวะมามันมาสวยแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดผมยิงไม่เข้าอ่ะผมจะเสียดายจังหวะนั้นๆครับแล้วก็จังหวะนี้มาดูกันต่อยิงอัดเสาแรกด้วยความที่ว่าติดฟีฟ่ายี่สิบมาเนี่ยเสาแรก จริงๆฟีฟ่าสี่อ่ะผมว่ายิงเสาสองโอกาสเข้าง่ายกว่านะเสาแรกโกมันเซฟเซฟง่ายอ่ะรู้สึกนะ แล้วมาจังหวะนี้ครับ ส่งมาวิลเลียนเลยไปนิดยังได้หนึ่ง ธีรศิลป์ มา ต่อ จี้เข้ามาความเร็วนี่จัดจ้านอยู่นะ แล้วก็เรื่องยิงเนี่ยมันธรรมดาอยู่แล้วนะระดับตำนาน กองหน้าปีนี้ครับ เรื่องยิงไอ้ในกรอบเขตโทษเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่มันยิงคมครับ ต้องบอกว่าคมขนาดไหนแต่บางทีหลุดเดี่ยวก็มีชนเสาแต่แต่ไอ้จังหวะหลุดเดี่ยวชนเสาผมไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะว่าไม่ว่าจะคมขนาดไหนมันก็ต้องมีจังหวะอย่างนั้นครับขอแค่ ขอแค่ว่ามันไม่บ่อยเหมือนตอเลสศูนย์เก้าก็พอแล้วครับตอเลสศูนย์เก้ามันบ่อยไป มันบ่อยไปจนแบบหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน มีฟรีคิกฟรีคิกก็พอยิงได้ครับแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอันนี้คือมันเป็นลูกเดียวที่เข้านะ และสวยด้วยนะ คือยิงหลายสิบลูกมากนะแต่ว่าเข้าลูกเดียวครับค่อนข้างไอตัวที่ยิงฟรีคิกไม่ค่อยดีมันค่อนข้างจะกะแรงกะอะไรยากครับมันเป็นการยิงเฉพาะตัวเกิน แล้วจังหวะนี้กลางสนามแต่บอลได้ฝากมา ส่งมาธีรศิลป์จะหาเหลี่ยมยิงไกลแหละแต่พอมันไม่ได้ก็ ต้องหลบก่อนแล้วก็มาเกือบเข้าไปในกรอบเขตโทษครับแล้วก็ยิงเข้าไปจังหวะนี้ก็ยิงดีอีกลูกหนึ่ง มาดู corner กันครับ น่าจะเป็นจังหวะนี้ที่ผมตัดมาครับมงครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะ ยังดูต่อครับ ผมเปิดเสาแรกอย่างเดียว ครั้งที่สองอันนี้สกัดได้ก็คือเขาก็รู้แหละว่าผมจะเปิดเสาแรกครับเพราะว่านี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สามมันก็ยังเข้าหัวเซฟได้นี่คือครั้งที่สามเลยนะ รู้แหละว่าผมจะเปิดเสาแรกครั้งที่สี่ ยัง แล้วก็ครั้งที่ห้าครับผมคือเปิดห้าครั้งอะเสาแรกหมดเลยครับ คือมันก็ยังเป็นลูกเตะมุมที่หวังผลได้ดีแต่ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันมีมันมีทริคอื่นหรือเปล่าที่มันดีกว่านี้นะแต่ผมได้มุมผมเสาแรกตลอดอะโอกาสเข้าก็ก็ถือว่าหวังผลได้นะและดูการเลี้ยงลายจังหวะนี้ครับชี้ที่หลุดเดี่ยวแล้วก็แก้ตัวได้ครับจากการชิปเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยไป ธีรศิลป์แดงดา กองหน้าอีกคนหนึ่งที่ราคาพุ่งกระฉูดเลยนะ ตอนนี้ราคาปาไป สามพัน แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วจังหวะนี้พยายามเพรสซิ่ง ตัดมาได้โดยวิลเลียนส่งต่อ ธีรศิลป์ล้อหลอกจะชิปจะชิป คือถ้าเล่นจริงมันไม่มีใครทำบ้าบออย่างนี้นะเว้ย แล้วจังหวะนี้เลี้ยงออกมาแล้วยิงเข้าไปครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปว่าเวลาผมทำคลิปบางจังหวะอาจจะรู้สึกแบบ พี่ครับมึงทำอะไรของมึงเนี่ย คือมันเป็นอยากตัดไฮไลท์ออกมาแบบสวยงามเท่ๆอะไรอย่างงี้นะ เล่นจริงผมก็ไม่ได้เล่นอย่างนี้หรอกแล้วจากนี้พลิ้วเข้ามาเลี้ยงบอลติดเท้าดีอยู่นะ แล้วก็ยิงแปรๆเข้าไปสวนตัวครับเพราะว่าจังหวะนี้มาดีถ้าไม่เข้าเดี๋ยวจะเสียดายครับ แล้วก็เรียบร้อยเลย ธีรศิลป์แดงดาจังหวะนี้โอดอยฝากมาธีรศิลป์ยังไปต่อล้มหนึ่งและยิงตบไปได้ครับคือจังหวะจังหวะของคลิปนี้จะมีลูกเตะมุมเอามาให้ดูเยอะนะเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยมันยังใช้ได้วะ <laughs> มันยังใช้ได้วะเสาแรกเนี่ยถ้าผมไม่ได้คิดไปเองนะ เหมือนกับว่าระบบเกมมันจะเอาตัวที่โหม่งดีที่สุดในทีมของเรามายืนตรงนั้น คิดว่านะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วจังหวะนี้โซโล่ครับ solo queue จี้เข้ามาด้วยความเร็ว สไลด์เอาไม่อยู่โอ้โหจังหวะนี้เสียดายตรงที่ว่า มันมาดีแต่มันหล่อไม่สุดตรงที่ว่าจังหวะแรกมันยิงติดนะ ก็ยังดีที่มันบอลไม่ได้ไปไหนไกลซ้ำเข้าไป ได้บอลเนี่ยทำชี้ละทำมือละพอกองหน้าไม่ใช่กองหน้าเป็นตำแหน่ง playmaker ของเราได้บอลมันทำท่าละชี้ละ แล้วจะจ่ายจังหวะที่มันเป๊ะๆนะหลุดแน่นอนครับแล้วก็ความเร็วนี่ไว้ใจได้นะ ความคล่องตัวอาจจะไม่เยอะครับแต่เล่นจริงไม่ได้รู้สึกว่ามันทื่อนะ ธีรศิลป์แดงดาครับ แล้วก็ยิงไกลหลักๆเลยคือยิงไกลกับหาช่องเก่งครับ ตอนนี้ล้อหลอกไปหนึ่งที แล้วก็อัดเข้าไปเออยิงคมทั้งสองเท้านะมีจังหวะยิงไกลเท้าซ้ายก็มีนะ ก็คือถนัดสองเท้าจริงครับมันจะมีทั้งสองเท้าจริงและสองเท้าปลอมนะ สองเท้าปลอมก็คือแบบ ไอ้เท้าที่ถนัดอะมันถนัดอยู่แล้วครับแต่บางทีเราใช้ เท้าข้างที่ไม่ถนัดแต่ว่ามัน weak foot ห้านะแต่มันเล่นแบบโอ้โหเหมือน weak foot สองอ่ะอันนั้นผมจะเรียกว่าสองเท้าปลอมแต่นี่สองเท้าจริงครับธีรศิลป์แดงดา ตอนนี้ก็ skill หลบมาได้ดี กลางสนาม ได้บอลฝากไว้ก่อน จะไปแล้วแต่ว่าเหมือนติด bug นิดนึงยังไปต่อครับ มีจังหวะยิงไกลด้วยซ้ายก็อย่างที่บอกนะสองเท้าจริงตัวนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ซัดไกลเข้าไปนะ ชนเสา เรียบร้อยไปนะธีรศิลป์แดงดา หลายๆคนอยากรู้สึกเหมือนค่าพลังจะน้อยที่สุดในบรรดาตำนานไทยและจังหวะนี้ไม่ได้ว่าจะโชว์เท่หรืออะไรนะเว้ย คือในเกมเนี่ย คนนี้แม่งสวยมากเว้ยมันโดนจุดโทษใบโดนจุดโทษใบแดงแบบได้ยังไงก็ไม่รู้เว้ยแล้วก็จังหวะนี้แม่งแบบ คงเซ็งอ่ะกองหลังแม่งก็มาเจ็บป้องกันไม่ได้ผมก็เลยแบบเลี้ยงกลับไปก่อน แล้วก็ยิงแบบโอ้โห สามสิบหลาประมาณเวอร์จัด ยิงไกลธีรศิลป์ เอาอยู่ตัวนี้ แล้วบางทีแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยโล่งๆอ่ะยิงไปเถอะแต่ผมปรับมุมกล้องออกมาเป็นเป็น เอฟ แปด นะ เวลา อยู่หน้ากรอบเนี่ยระยะเนี้ยผมจะเห็นแล้วว่าโกเขาแบบมันออกมาหรือไม่ออกอ่ะถ้าเกิดโกออกมาเนี่ยลองเสี่ยงยิงไปนะเพราะว่าแอนิเมชันโกอ่ะมันจะ พุ่งกลับไปรับไม่ทันเว้ยแบบมันจะย้อยข้ามหัวไปครับ แล้วก็ เป็นตำนานไทยตัวแรกนะธีรศิลป์แดงดาครับ ชื่นชอบยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยจะทยอยทำออกมาอย่างรวดเร็วที่สุดนะต้องบอกว่าบวกห้าทุกตัวครับที่คัดออกมานะ ยังไงก็ต้อง ขอบคุณสปอนเซอร์ by อี เอ Sport FIFA Online สี่ ที่สนับสนุน คลิปไม่ใช่คลิปสนับสนุน ไอ ดี ที่มีตำนานมาให้เราได้ลองกันครับจะได้เป็นแบบตัวเลือกแล้วกันเอามาดูเป็นตัวเลือกว่าเอ้ยตัวนี้เป็นยังไงวะจะซื้อตัวไหนดีวะมีงบตัวเดียววะอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาดูเพื่อการตัดสินใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เจอกันตัวต่อไปครับผมเจอกันครับ